โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Simulator เป็นเกมแบบขายการ์ดอะไรประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาเดินไปที่จุดแรกจุดสีแดงก่อนเลย โอเค อันนี้เป็นการตั้งชื่อครับ เอาเป็นชื่อ ชื่ออะไรดี เข็ม เข็มปะ เข็มจัดแล้วกันนะชื่อ ชื่อเป็นมงคลจัดเลยชื่อเข็มจัด โอเค confirm ครับ ต่อมานะครับ เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ เอ่อมันให้ทำอะไรอ่ะซ้ายมือ Stack up on card pack มันบอกให้ผมเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ เติมสต็อกการ์ด แพ็กการ์ดที่ว่าเราต้องเอามาขายอ่ะ นะครับ เอ่อตรง นี่ไงโทรศัพท์ แล้วเราจะหยิบมาไง ด้านล่างซ้ายมือมันมีเขียนบอก เอาไงดีกด ต้องกดตรงไหนวะ ตรงร้านค้า คีย์บอร์ด แยก นึกก่อน ว่าผมไหน แบบไหน ส่วน spacebar ก็เป็นกระโดด แถบไหนเนี่ยสรุป ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็นคลิปเงินของคอม เอ่อ งงหมดละ การกด กดแท็บแท็บตรงไหนวะ ตอนนี้ผมกำลังไล่กดคีย์บอร์ด ไม่รู้ว่าแท็บที่มันเขียนมาเนี่ยคือตรงไหน ก็กำลังงงอยู่ ถ้ากดมาตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่งงจริงๆว่ะ อันนี้เป็นตัว R ใช่ถูก เนี่ยตัว R แล้วแท็บ ไม่ใช่เนี่ยกดแม่ง spacebar รัวๆก็กระโดดรัวๆเลย แล้วมันคือตรงไหน อ๋อนี่ไงได้ละ เป็นแท็บเหมือนตัวแท็บตัวเลขหนังสือมาเอากดกดตรงแท็กเลยแล้วกัน เสียเวลาเยอะละ อันนี้ก็จะเป็นของให้เราซื้อใช่ไหม ของให้เราซื้อกดจำนวนผมเอาสัก สักสิบแล้วกันนะ โอเคครึ่งหนึ่งของเงินที่มีอยู่ กดสั่งเข้าไปเลย แล้วก็แท็บปะแท็บเพื่อที่จะออกจากหน้านี้ปะ เออใช่โอเค อ่าเริ่มเป็นละ แล้วก็ ขวาคลิกซ้ายโอเค แล้วก็มาคลิกค้างตรงนี้นะครับ อ่า นี่แหละได้แล้ว เติมเข้าไป แล้วก็ โยนทิ้งไปก่อน โยนโอเค แล้วก็มาตั้งราคาก่อน เราจะเอากำไรน้อยๆไปก่อนนะทุกคน เอาแค่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย กดผิดเดี๋ยว โอเค ตั้งราคานะครับ เดิมทีเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เราจะเอาราคาสัก สามหรอสามจุด ตอนนี้ก็ได้ ขายตัวกำไรซองละหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บ ที่เหลือเลยนะ แล้วก็ วางได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองวางดูก่อน เติมไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับกล่องที่สองผ่านไป ปิดกล่อง เก็บครับ ถูก เปิดกล่องปุ๊บ เปิด ไปเกินลูกค้าตัวเหม็นเข้ามาได้ไงอ่ะ ออร่าความโหดเหี้ยม ทิ้งก่อนขายของก่อน รู้สึกว่าจะต้องกดตรงคอมนะ แล้วก็ โอเคโอเค สี่จุดห้า หนึ่ง สามสี่ แล้วก็ห้าเซน โอเคแล้วก็ เรียบร้อยครับ มาคนต่อมาอุ้ยคนนี้ซื้อเยอะ จัดปลาแล้วครับลูกลูกค้า แอด ทอนสองจุดแปดสิบ สิบ ครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณผู้ชาย ไปเก็บกล่องต่อ ทิ้งกล่อง เก็บกล่องต่อมาเติมสต็อก ลูกค้าได้แล้วได้ลูกค้าแล้วสองคนนะเปิดร้านมา แล้วเราก็วางไปเรื่อยๆเลยครับ ทิ้งเรียราด สวัสดีครับพี่โล้นพี่โล้นสนใจไหม พี่โล้นอยากเล่นการ์ดโปเกมอนหรือเปล่าพี่โล้น ไม่เนี่ยพี่โล้นมาจริงด้วย โอเคเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยครับทิ้งก่อนคิดเงินให้ลูกค้าก่อน สิบสิบสิบ อ๋อจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็มีนะ สองจุด สี่เค ไปครับคนต่อมาครับคุณผู้หญิง คิดเงินได้เลย เท่าไหร่ สิบแปด ไม่สิบแปดจุดหกศูนย์เรียบร้อยครับคนถัดมาครับ แล้วคนนี้ก็ซื้อเยอะครับซื้อให้ลูกเล่นเหรอครับเนี่ย แป๊บ ช้อนสองจุดหนึ่งโอเค ร้อย ขายดีเหลือเกิน มาเรามาเคลียร์กล่องกันต่อครับกล่องข้างนอก กล่องมาปุ๊บเติมสต็อก โอเคสามสิบสองนะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เอามาโยนเหมือนเดิมโอเคแล้วก็เก็บกล่องกัน แล้วก็มาเติมกันหน่อยโอเคช่องนี้ยังไม่เต็ม เติมครับ ช่องนี้ก็ยังไม่เต็มค่อยเต็มนะ โอเคเรียบร้อยเต็ม ระเบียบเป็นหนึ่งกล่องนี้ขออนุญาตทรัพยากรมันเกินการหน้า ทิ้งไป แล้วก็ ครับมาคิดเงินก่อนครับ เฮ้ยคุณลูกค้าซื้อน้อยจังเลยห่อเดียวเอง พอเล่นเหรอครับ โอเค ไม่ต้องทอนเรียบร้อย โอ้นี่คนนี้ซื้อเยอะเยี่ยมเลย เท่าไหร่เอ่ยจ่ายเป็นบัตรเครดิต สามสิบเอ็ด เคครับพอดีเป๊ะ เชิญนะครับคุณลูกค้า เฮ้ยพี่แว่นพี่แว่นซื้อเยอะเปล่านั่นเนี่ย เป็นไง สายแว่นสายเนิร์ดเนี่ยเขาซื้อชอบนะเขาชอบซื้อนะเกมกงเกม สามสิบจุด โอเคเรียบร้อยครับ หมดแล้วลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาจัดการกลุ่ม รู้สึกว่าจะมีช่องที่ยังไม่เต็มอยู่ เต็มโอเคห้องนี้ยังได้อยู่ โอเคครับเรียบร้อยเต็มหมดโยนไว้นี่ก่อนเนี่ยลูกค้าเข้าเรามายืนรอเลย จากจิตสัมผัสผมคนนี้ซื้อเยอะชัวร์ ซื้อเยอะเปล่าลูกพี่เออเป็นไง ไม่ใช่น้อยๆนะ พอดีเป๊ะเรียบร้อย มาครับพี่โรนพี่โรนต้องจัดเยอะๆให้ผมแล้วแหละ นี่ราคาดีนะพี่โรนบอกว่าราคาดี นี่ แทบเหมาแทบเหมาร้าน ดีเลย พอดีเป๊ะขอบคุณครับมาแล้วครับคุณผู้หญิงซื้อให้ลูกเล่นชัวร์ มาครับทอน ห้าจุดสอง ร้อยครับ มาครับคุณผู้ชาย คิดคิดเงิน โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ยวันนี้ลูกค้าเยอะกันนะนี่เปิดร้านแค่วันแรก แล้วเราก็มาเติมสต็อกของกันต่อนะครับ ช่องนี้เต็มช่องนี้ยังช่องนี้ยังไม่เต็มโอเค โอเคครับเติมให้หมดเรียบร้อย ลงถังใหญ่โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชาย เยอะแถวเลยเนาะ เก็บมาครับทอน แปดจุดสาม แปด สอง สาม หนึ่ง ครับขอบคุณครับมาครับพี่โรส ส่งนี้น่าจะเป็นคนมีเงินหน่อยนะ ผมต้องเหมาให้ผมแล้วล่ะคนนี้ เหมาเลยหรือเปล่า เหมาเลยพี่ชายโอ้โหมาเป็นแผง ขอบคุณครับซื้อเยอะอย่างนี้ผมรวยตาย ครับ ทอน สี่จุดสอง ครับผม ต่อมาครับมาเลยครับมาเลยเช็คเงินไหลๆเช็คเงินไหลๆอืม โอเคครับผม มาครับ ทอน สี่จุดห้า ครับ หก ร้อย มาครับคุณลูกค้า เรื่อยครับไม่มีหมดร้านนี้ เติมของเติมของโอ้กินตัวสุดยอดเลยนะ ลูกค้าคนนี้ ออร่าลอยเจ๊แต่เขาซื้อเยอะให้อภัยได้นะ โอเคจ่ายเป็นบัตรเครดิตด้วยครับ สองจุดสี่ ร้อยครับผม เติมของกันต่อครับ โอเคหมด ยากนะครับแล้วก็มาคิดเงิน โอ้ห่อเดียวเกินลูกค้าซื้อ เอห่อเดียวเราก็ขายนะ ลูกค้าเป็นพระเจ้า ต่อมาครับ เก็บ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  หนึ่งจุดสี่ สี่ ร้อยครับ มา คนนี้ทอนหนึ่งจุดเก้า ตอนนี้ของยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะ โอเคหมดแล้วของหมด เดี๋ยวจะต้อง ซื้อของมาสต็อกเพิ่มนะ กล่องตรงนี้ก็หมดแล้วนะ ลูกค้าเข้าอีกพอดี เหมาอะไรหรือเปล่าพี่ชาย เหมาให้ผมหน่อยดิ โอเคเอามาเป็นแถบ นะครับทอนสองจุด เรียบร้อยฮะท่านผู้ดู เอ้าฝาแฝดกันหรือเปล่าคนเมื่อกี้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ คิดเงินเป็นบัตรเครดิตครับคนนี้ สิบสี่จุดแปดเรียก มาพี่โรนว่าไงเหมาว่าเหมาเปล่าพี่โอ้พี่โรนไม่เอาเลยอะ พี่โรนไม่ซื้อเสียใจจัด โอ้คนผู้หญิงคนผู้หญิงควรอาบน้ำบ้างนะเนี่ย แต่โคล่า โคล่านี่ฟุ้งซ่านจัด เลยคิดเงิน สี่ จุดห้า โอเคแท็บใช่ไหมแท็บสั่งของผมจะซื้อแพ็คตรงนี้ โอเค กดด้วยดีไหมเนี่ยเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคกด เอาซัก เอาแค่นี้ก่อนไหมโอเคแค่นี้ก่อน โอเคครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเริ่มจะมืดแล้วนะเดี๋ยวคิดเงิน กันก่อนแล้วก็ เราต้องซื้อ showcase เพิ่มหรือเปล่า แปด ร้อยครับมาเลยครับคุณผู้ชายโอ้โหห่อเดียวห่อเดียวก็ขาด มา ทอนเก้า เรียบร้อย ครับ ต่อมา คิดเงินเป็นบัตรเครดิตครับ สิบห้าจุดห้า ร้อย มาครับพี่โรนว่าไง สองห่ออีกเหรอวันนี้ ทอนสิบสามจุดแปด แปด ร้อยครับผม ตอนนี้ลูกค้าหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องสั่ง showcase เพิ่มนะครับ showcase น่าจะอยู่ ช่อง ดี ไอ วาย โอเคแล้วก็เป็นช่องแรกป่ะร้อยห้าสิบ จะสั่งเป็นช่องแรกก่อนโอเคครับ สั่งเพิ่มมาตู้หนึ่งนะสองตู้ไปเลยไม่พออ่ะลูกค้าเข้าพอดีครับขายก่อน ร้อยครับมาครับคนถัดมาครับ นี่เงินทอนเพียบเลย โอเค กำไรดีเจอ ขายการ์ดโปเกมอนเวอร์ หอเดียวเองเหรอคุณผู้ชาย เงินทอนสิบหกจุดเก้าครับ เจ็ดแปดเก้า มาฮะพี่รถ ตรงนี้รวยแน่นอนขออนุญาตเปิดไฟเรียบร้อยครับ โอเค ครับทอนสี่จุดห้า สี่ห้าครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราปิดร้านก่อนไหม ปิดปะ มาตั้งอันนี้ก่อนเลยเผื่อลูกค้าเข้ายังไม่ปิด ตั้งตบพัวเขาให้โอเคใหม่กิ๊กตู้ใหม่กิ๊ก อ๋อโอ้ยลูกค้าเข้าพอดีครับ กู๊ดไพรส์ขอบคุณครับ ลูกค้าบอกว่าราคาดีนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีโอ้ยซื้อเป็นแถวเลย ลูกพี่เหมาเลยหรือเปล่าอ่ะเวอร์ ใช้เป็นบัตรเครดิตครับเท่าไหร่ หกสิบสองเรียบร้อยฮะมาครับพี่ชายคนต่อมาได้เลย ทอนหนึ่งจุดสี่ครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ พี่ชายสามสี่ห่อเองเหรอ ทอนศูนย์จุดเจ็ด โอเค ครับผม ลูกค้าจะเข้าหรือเปล่า ขออนุญาตตั้ง ตู้ใหม่ตู้ใหม่ วางโค้ดใหม่เรียบร้อยครับผม มาครับพี่แว่นพี่แว่นโอ้โหห่อเดียวเกิน นึกว่าจะเหมาเป็นแถว หนึ่งจุดเก้า ขออนุญาตปิดร้านนะครับ เติมของก่อนอันนี้ของใหม่เลย เป็นกล่องแพ็คที่ว่า เราเพิ่งรับมานะ ปึ๊บ อ๋อ คือวางได้สี่ ใช่เหรอ ทิ้งแม่งไว้นี่ก่อนแล้วกัน ตั้งราคาก่อน ผมเอาสัก ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็ไม่น่าเกลียด ไม่ได้ไม่แพงเกินนะผมว่า โอเคก็ประมาณนี้แหละ นะครับ กล่องถัดมาเลย โอเค ผมวางได้แค่สี่กล่องเองใช้ใช้พื้นที่เยอะมากกล่องนี้ ทิ้งแม่ง โอเค วาง โยนทิ้งสไตล์เราอุ้ยกดผิดเดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ กดผิด ออกดิ มาครับ วางอีก กล่องนี้น่าจะได้ราคา ขายได้แพง ผมขอลองเปิด เปิดเล่นเชิงก่อน เปิดดูเชิงราคา จะเข้า โอเคครับ วางเรียบร้อยครับ หมด ที่เหลือ เก็บกล่องทิ้ง ที่เราโยนทิ้ง โอเค ทันปะเนี่ย โอเคซ้ายไม่ได้ทำโอเคครับ เดี๋ยวเราปิดร้านนะ เดี๋ยวขอคิว กดคิวปุ๊บวางปั๊บเรียบร้อย เป็นไง ดูมีระเบียบเรียบร้อย จะเป็นเล่น ก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้ก็วันแรกเนาะ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการแต่งปรุงร้านเพิ่มยังไง ก็แล้วแต่นะครับผม แล้ววิธีเซฟกดตรงไหนวะ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้น่าจะเป็นขยายร้าน ไม่เกี่ยว ส่วนตรงนี้เป็นการจ่ายบิลไม่เกี่ยว จุดเซฟ อันนี้น่าจะพนักงาน ตรงนี้เป็นการดูราคาของ โอ้ย ระบบดูราคาของครับ จะไปดู อันนี้เป็น เอ่อ อะไรวะเนี่ย กดอะไร กดเซฟอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว ใช่ผมว่าไม่ใช่ แต่จุดเซฟคือ อ๋อ นี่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  Press enter to start next day ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะจบวันเนี่ยให้เรากด enter เรียบร้อยครับ จบแล้ว โอเค ก็นี่ก็เป็นสำหรับคลิปแรกก็มีประมาณนี้ครับผมว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม